สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละคร Chasca กันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวละคร DPS หลักตัวใหม่เลย ของ patch นี้ ห้าจุดสอง นะฮะ เช่นเคยคลิปนี้เราจะมีการไกด์แบบครบถ้วนเลยฮะ ทั้ง skill ความสามารถพรสวรรค์แนวทางการปั้นการเล่นและการจัดทีม และก็รวมถึงในคลิปนี้จะมีการ test damage ให้กับเพื่อนให้ดูด้วยว่าตัวของ Chasca เนี่ย damage จะแรง และก็น่าสนใจในการเปิดมากน้อยแค่ไหนฮะ เช่นเคยเลยก่อนไปชมกันนอกฝากเพื่อนฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะ และก็สำหรับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพามาดูกันที่ค่า stat ของตัวละคร Chasca ที่เราใช้ในการรีวิว test ทั้งหมดในคลิปนี้กันเลย ก็อัพตันแล้วฮะอยู่ที่เลเวลเก้าสิบ เนาะค่า stat ก็ตามไปเลยฮะค่า crit rate ค่า crit damage ค่าฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ Chasca ผมเนี่ยใส่อาวุธอยู่ที่ประจำตัวขัดอยู่ที่ อาร์ หนึ่ง เนาะแล้วก็ artifact ฮะเป็นเซตใหม่ครบเรียบร้อยแล้วกลุ่มดาว ซี ศูนย์ พรสวรรค์ก็จะเป็น หนึ่ง สิบ และก็ แปด ฮะทั้งหมดนี้จะใช้ test ในทุกตี้ทุกทีมในคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ skill พรสวรรค์ของตัวละคร Chasca กันเลยฮะเริ่มมาที่การโจมตีปกติเนาะการโจมตีปกติฮะแอนิเมชันตามภาพตรงนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยการโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งลงจากอากาศฮะจะเป็นตัวละครโทนูทั่วๆไปเลยนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปนะฮะเรามาดูกันที่ไฮไลท์เลยคือในส่วนของ skill ธาตุเนาะ skill ธาตุเกิดว่าเราทำการกดใช้งานแล้วตัวของ Chasca เนี่ยจะทำการขึ้นไปฮะอยู่บนปืนหรือการขี่ปืนนั่นแหละฮะแล้วก็จะเข้าสู่พรวิญญาณลาตีเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการลดลงไปเรื่อยๆด้วยถ้าเกิดว่าเรากดบินเร็วกดบินขึ้นหรือว่ากดบินลงก็ตามเนี่ยก็จะเสียเกจค่าพลังงานตรงนี้ค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมือง Natlan เราจะมีค่าตัวของโฟซิตันเราจะบินได้ค่อนข้างนานตามภาพเลยฮะถ้าเกิดว่าใครสามารถเก็บฮะตัวของโฟซิตันที่อยู่กลางอากาศได้ตรงนี้เราจะบินแบบชั่วนิรันดร์ฮะแล้วก็ตัวของ Chasca ถ้าเกิดว่าเรากดบินเร็วแล้วมันบินได้เร็วมากเรียกได้ว่า high speed speed boost เลยและก็ตรงนี้ฮะอิสระมากเราจะบินขึ้นก็ได้จะบินลงก็ได้บินซ้ายบินขวาหน้าหลังคือสามารถบินได้เลยตราบใดที่เรามีค่าวิญญาณราตรีหรือว่าโฟซิตันอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่านอกเมือง Natlan ยังบินได้ดีไหมก็ยังคงบินได้ดีอยู่นะฮะแต่ว่าจะบินได้ไม่นานเท่ากับในเมือง Natlan เนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ความสามารถในการต่อสู้กันบ้างถ้าเกิดว่าเราทำการกดโจมตีปกตินะฮะก็จะเป็นการยิงเป็นกระสุนลมธรรมดาเป็นกระสุนธรรมดาฮะแต่ว่าที่เลยอยู่ที่การกดคลิกค้างฮะกดคลิกค้างหรือว่าการชาร์จโจมตีตรงนี้จะเข้าสู่โหมดเล็งถ้าเกิดว่าเราเล็งไปที่ตัวของศัตรูนะฮะมาทำการล็อกเป้าโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็จะมีการฮะโหลดกระสุนซึ่งกระสุนเนี่ยจะมีอยู่ที่หกนัดด้วยกันโดยฮะนัดสุดท้ายนัดที่สี่ ห้า และหกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนกระสุนสามนัดนี้ให้เป็นกระสุน damage ธาตุฮะซึ่งก็ตามธาตุเลยที่เราใส่เข้าไปในทีมอย่างเช่นฮะเราใส่เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้าจะเป็นแค่สี่ธาตุนี้เท่านั้นฮะเราใส่เข้าไปอย่างเช่นฮะเราใส่ไปสามไฟกระสุนสามนัดมันก็จะเป็นกระสุนไฟสามเม็ดถ้าเกิดว่าใครใส่สามธาตุไม่ซ้ำกันเลยก็จะเป็นสามธาตุไม่ซ้ำกันเลยหรือว่าใครใส่สองไฟหนึ่งน้ำแบบนี้ก็กระสุนเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามธาตุที่เราใส่เข้าไปเลยฮะเพื่อนๆก็สามารถ set up ได้ในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้ damage เนี่ยมันจะแรงมากมันยิงออกไปเป็น damage ของกระสุนธาตุนั้นๆด้วยอย่างเช่นถ้าใครใส่เป็นกระสุนไฟกับน้ำไปยิงไปถ้าจะเป็น damage ธาตุไฟกับ damage ธาตุน้ำซึ่งมีโอกาสติด combo ระเหยได้ทำให้กระสุนนะมันแรงมากๆแล้วก็ตัวคูณเนี่ยสำคัญมากเลยฮะตัวคูณผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวคูณเนี่ยกระสุนแสงฮะมันจะอยู่ที่สามร้อยตัวคูณถือว่าค่อนข้างเยอะกระสุนแสงก็คือกระสุนที่มันเปลี่ยนเนี่ยเป็น damage ธาตุเรียบร้อยแล้วแต่สังเกตฮะกระสุนลมเนี่ยมันจะเบามากไม่เกินร้อยเลยทำให้ฮะเราจำเป็นต้องเล่น Chasca ให้เป็นกระสุนธาตุและก็ในส่วน skill ธาตุฮะตอนใช้งานจริงเราจะเล็งค้างยิวนี้ได้เต็มเซตเนี่ยอยู่ที่ราวๆสี่ครั้งด้วยกันเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮะจะมีค่าเวลาตีจำกัดอยู่ที่แปดสิบหน่วยแล้วก็ cooldown เนี่ยถือว่าไม่นานมากฮะ cooldown อยู่ที่ หกจุดห้า วิซึ่งตัวของ cooldown จะถูกนับเมื่อตัวของ Chasca ออกจากสถานะ skill ธาตุเรียบร้อยแล้วนะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะตัวของ Chasca เนี่ยก็จะมีพรสวรรค์ช่วยในการเสริมการเล่นตรงนี้ได้ค่อนข้างดีด้วยก็จากภาพตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าเราทำการจัดทีมที่มีธาตุตรงตามเงื่อนไขเนาะแล้วเนี่ยใส่เข้าไปถึงสามตัวละครเลยมันจะมีการเก็บฮะเป็นตัวของเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าใส่ไปตัวเดียวได้สามสิบสามใส่สองตัวได้หกสิบห้าถ้าเกิดใครใส่สามตัวตรงตามเงื่อนไขเนี่ยเราจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีการเปลี่ยนฮะตัวของกระสุนอีกหนึ่งเม็ดให้กลายเป็นกระสุนธาตุจากเดิมเนี่ยเราใส่เต็มสามตัวได้สามนัดเนาะติดพรสวรรค์ตรงนี้ได้เพิ่มอีกหนึ่งนัดกลายเป็นสี่นัดแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ไม่ครบเนี่ยมันก็จะเป็นการสุ่มเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะและก็นอกจากเราเนี่ยจะได้กระสุนเพิ่มเติมมาแล้วนะฮะมันยังคงมีการ buff damage ให้กับเราด้วยกับว่าเราทำการเปลี่ยนตัวของกระสุนเนี่ยให้เป็นกระสุนธาตุเรียบร้อยแล้วเราจะมีการฮะได้ buff สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นฮะตามไปเลยสูงสุดก็อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถเก็บ stack ได้อยู่ที่สามครั้งทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้แรงยิ่งขึ้นแล้วก็กระสุนเนี่ยมีนัดได้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนพรสวรรค์ต่อไปนะฮะจะเป็นในส่วนของการเสริม damage ฮะตรงนี้เนี่ยใช้นอกสนามได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามีตัวละครในทีมรวมถึงตัวของ Chasca ด้วยนะฮะทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุมันจะมี damage แถมฮะยิงเป็นกระสุนธาตุซึ่งกระสุนตรงนี้ก็มีโอกาสฮะสุ่มเปลี่ยนเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งที่อยู่ในทีมด้วยตรงนี้และก็จะมีการเพิ่มฮะความเสียหายเข้าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแรงกว่ากระสุนนัดปกติมากๆเลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็น damage แถมนะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรากลับมาดูกันที่ skill ulti หรือว่าท่าไม้ตายกันบ้างตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานท่าไม้ตายแล้วแล้วทำการยิงตัวของ damage ธาตุลงวงกว้างก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นฮะมันจะมีการยิงกระสุนต่อเนื่องอยู่ที่ หก นัดคล้ายๆกันเลยในส่วนของ skill ธาตุตรงนี้ และก็มันจะมีการเปลี่ยนฮะกระสุน สอง นัดในนั้นให้เป็นกระสุนธาตุโดยการเปลี่ยนก็ตามธาตุเลยฮะที่ตัวละครเราใส่เอาไว้ในทีม ถ้าเกิดเรามี สาม ธาตุมันก็จะการสุ่มฮะที่ สอง นัด สอง ธาตุเนาะตรงนี้ก็จะยิงเข้าสู่ศัตรูคล้ายๆกันเลยฮะกับในส่วนของ skill ธาตุแล้วก็เหมือนเดิมตัวคูณตามภาพตรงนี้ตัวคูณที่กระสุนธาตุเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วจะค่อนข้างเยอะกว่ากระสุนอื่นค่อนข้างเยอะเลยเนาะ สำหรับในส่วนตรงนี้ฮะก็จะเป็น skill แล้วก็พรสวรรค์ทั้งหมดคร่าวๆของตัว Chasca แหละเนาะ และก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับผมจะพามาดูกันที่การ test damage ของตัวละคร Chasca กันว่าตัวของ Chasca เนี่ยจะมี damage แรงขนาดไหนนะฮะซึ่งตรงนี้จะมี สอง แบบฮะตอนที่จัดทีมแล้วก็ยังไม่กด buff กับตอนที่ full buff full team ไปเลย เรามาดูกันที่ตอนยังไม่ buff อะไรมากมายดีกว่าฮะผมจะลองใส่ตัวของกระสุนธาตุไว้ทำ damage เข้าไป ซึ่งตรงนี้ผมจะใส่เป็นกระสุนธาตุธาตุเดียวก่อน เอาแบบยังไม่ผสมธาตุแล้วกันเนาะสังเกตว่าตอนเราฮะเล็งยิงไป damage ถือว่าค่อนข้างดีเลย ยิงได้ราวอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อนัดที่เป็นกระสุนธาตุฮะซึ่งเรายิงได้อยู่ที่ สามถึงสี่ นัดอยู่แล้วทำให้นัดนึงเนี่ยเราสามารถยิงถึงแสนได้ไม่ยากด้วยฮะแล้วก็เราสามารถยิงได้แบบนี้ สี่ รอบ damage โดยรวมโดยที่ยังไม่ buff เลยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะราวๆ สามแสนถึง สี่แสน ก็ถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราลองจัดทีมที่มีการผสมธาตุกันบ้าง ตรงนี้เนี่ยผมจะลองใส่ฮะเป็นกระสุนไฟแล้วก็กระสุนน้ำจะได้เป็น combo ระเหยฮะสังเกตว่ายิงออกไปตัวของ damage เนี่ยที่ไม่ติด combo ธาตุมันจะเท่าเดิมเลยนะฮะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่น กว่าๆแต่ว่านัดไหนเนี่ยที่มันดันไปติดฮะตัวของ combo ธาตุ combo ระเหยเนี่ยมันจะดีดขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลย สี่หมื่น กว่าถึง ห้าหมื่น กว่าได้ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงมาก ซึ่งตรงนี้กับ combo ละลายก็ยังคงสามารถใช้งานได้เหมือนกันฮะใช้เป็นตัวของธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งฮะสังเกตว่าตอนยิงไป damage ตั้งต้นเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ สองหมื่น กว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงไปแล้วติดตัวของ combo ละลาย หรือว่าระเหยเมื่อกี้มันก็ตามฮะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะดีขึ้นไปถึง ห้าหมื่น หกหมื่น ได้เลย ก็ถือว่าแรงขึ้นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะ และก็ในส่วนต่อไปนะครับผมลองเล่นจริงแล้วก็อัด buff หกกันมาฮะตรงนี้เราใช้เป็นทีมตัวของทีมระเหยนะฮะสังเกตว่าพอ full buff อัดเข้าไปแล้วกระสุนที่ damage ธาตุฮะยิงไปแล้วติด combo ระเหยเนี่ยผมบอกเลยว่าแรงมากขึ้นเป็นกระสุนไฟนะฮะประมาณแสนสองหมื่นกว่าๆและกระสุนอื่นฮะเรียกได้ว่าไม่ได้น้อยเลยยิงอยู่ที่ราวๆหกหมื่นซึ่งก็จะเป็นกระสุนอีกสามนัดถ้าเกิดว่าเราฮะนับรวม damage ทั้งหมดแล้วทั้งหมดแล้วว่า damage ยิงต่อไปนัดหนึ่งเนี่ยก็ราวๆสามแสนสี่แสนได้ถือว่าค่อนข้างแรงเลยถ้าเกิดว่าใครฮะมี buff เยอะกว่าผมมีของดีกว่าผมก็สามารถไปได้ไกลและก็สามารถยิงได้แรงมากกว่านี้ฮะซึ่งทีมอื่นๆก็คงสามารถใช้งานได้เหมือนกันอย่างเช่นฮะทีม combo ละลายเป็น combo ละลายก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเหมือนกันหรือว่าใครฮะเล่นเป็นทีมอื่นฮะเป็น combo ชาร์จไฟฟ้า combo แช่แข็งหรือว่าจะเป็น combo รวมธาตุหมดเลยตรงนี้ ถ้ามันไม่ติด combo full บง full buff ฮะหรือว่าไปติด combo ระเหยหรือว่าละลาย มันก็จะแรงขึ้นมากๆ เช่นเดียวกันฮะภาพรวมผมมองว่า Chasca ถ้าอยู่ในทีม full buff แล้ว เราจะยิงได้อยู่ที่ราวๆสามแสนถึงสี่แสนเลย อันนี้แล้วแต่ของแล้วแต่ตัวละคร buff ของเพื่อนด้วย แต่ว่าต่ำๆเนี่ยต้องมี สามแสนขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้คือยิงแค่นัดเดียวนะฮะ แล้วเราเนี่ยสามารถยิงแบบนี้ได้ถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียวเนาะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมจะพามาดูกันที่แนวทางการเล่นและก็เทคนิคเล็กน้อยในการเล่นตัวของ Chasca กันนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ลิงและก็เล่นง่ายมาก คือ gameplay เนี่ยมันจะแอบคล้ายๆตัวของ Neuvillette นะฮะ เราแค่ทำการ set up เพื่อนๆอีก สาม คนให้เรียบร้อยนะฮะ พอมาถึงตัวละคร Chasca แล้วให้เราทำการกดตัวของ skill เพื่อทำการขึ้นปืนเนาะ หลังจากนั้นให้กดชาร์จโจมตี และก็จบเลยฮะ ให้เรากดชาร์จโจมตีกดตีเนี่ยค้างเอาไว้เลยจนกว่าจะจบ combo คือค้างยาวๆเลยนะฮะ แล้วก็พยายามหันมุมกล้องหาตัวศัตรู Chasca เนี่ยทำการใส่กระสุนแบบ auto แล้วพอกระสุนมันเต็มนะฮะ มันจะทำการยิงแบบ auto ด้วย เราแค่ทำการกดค้างอย่างเดียวเลยฮะ แค่นี้เลยจริง แล้วก็สามารถฮะเคลื่อนที่ซ้ายขวาหน้าหลังเพื่อหลบ skill monster ได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อดีฮะตรง Chasca เนี่ยจะบินอยู่ที่ด้านบน monster บางตัวมันตีไม่ถึงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เช่นเดียวกันเนาะพอหลังจากเราทายิงครบ สี่ รอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกด ulti เพื่อ burst ปิดท้ายจบ combo ไปฮะ หลังจากนั้นก็วน rotation ใหม่เลยฮะ ถ้าเรามี ulti ก็กดเปิดท่าไม้ตาย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะทำการวน rotation ใหม่ได้เลย อะไรประมาณนี้เนาะ และก็ในส่วนตรงนี้ฮะผมก็จะมีเทคนิคน้อยๆมาแชร์กันเหมือนกัน ตอนที่เราเล่นจริงฮะเดินโลกอยู่ ถ้าเกิดว่าเราทำการสำรวจ map แล้ว เราต้องการจะลดระดับการบินของ Chasca ลงมานะฮะผมเชียร์ว่าให้ทำการกดปุ่ม E หรือว่าปุ่ม skill ค้างนะฮะ Chasca เนี่ยจะทุ่มโจมตีลงมา ถ้าเกิดว่าเราทำการกดปล่อยกลางอากาศนะฮะ Chasca ก็จะกลับมาขี่ปืนอีกหนึ่งครั้งนู้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดยกเลิกไปเลย หรือว่าทำการกด control ลงมาเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างช้า แล้วก็เสียเกจ stamina ค่อนข้างเยอะด้วยตรงนี้ก็เชียร์ว่ากด E ค้างลงมาก็จะค่อนข้างไวกว่าฮะ แล้วก็เวลาเล่นจริงนะฮะตอนเดินโลกหรือว่าตอนสู้ monster monster บางตัวนะฮะที่มันตัวไม่ใหญ่มากตัวเล็กเนี่ยเราสามารถยืนจุ่มแล้วก็ยืนยิงได้เลย เพราะบางตัวเนี่ยแอนิเมชันมันตีเราไม่ถึง หรือก็คือมันตีเราไม่โดนแล้วนะฮะก็คือยิงฟรีง่ายๆได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเทคนิคหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราทำการเร่งใส่กระสุนใส่ monster ตัวหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าเรายังโหลดไม่เต็มฮะสมมติว่าเราโหลดไปประมาณ สี่ถึงห้า นัด นัดที่หกเนี่ยมันยังไม่เต็ม มันยังไม่ auto นะฮะ แต่เราทำการหันไปเล็งตัวอื่น หรือว่า monster เนี่ยมันวิ่งออกหน้าจอไป ต่อให้เราฮะทำการปล่อยยิงในหน้าจอของเราเนี่ยไม่เห็น monster ตัวนั้นอยู่นะฮะ แต่ว่ากระสุนเนี่ยมันก็จะยิงไปหา monster ตัวนั้นตามภาพนี้เลย ผมเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่า damage เนี่ยมันโดนที่ monster ตัวนั้นฮะ มันไม่ได้เอา หก นัดเนี่ยไปใส่ตัวละครตัวใหม่นะ ตัวเดิมล็อกนัดไหนไปแล้ว มันก็จะไปหาตัวละครนั้นๆ นั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ข้อควรระวังในการเล่นตัวของ Chasca ก็จะมีอยู่ที่ สองสาม ข้อเหมือนกันนะข้อแรกเลยตัวของ Chasca เนี่ยแม้จะมีการกระเด็นแต่ว่าตัวละครเนี่ยยังคงสามารถล้มได้ฮะการกระเด็นจะไม่เยอะมากถ้าเกิดว่าโดนตีแรงหน่อยหรือว่าหนักจริงๆ Chasca ก็จะสามารถกระเด็นได้ซึ่งเวลากระเด็นมันจะกระเด็นล่วงลงมาเลยฮะแล้วค่อยขึ้นปืนใหม่ซึ่งค่อนข้างเสียเวลาค่อนข้างเยอะก็เชียร์ว่าพยายามหลบ skill ดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปฮะตัวของ Chasca เลือดน้อยแล้วก็ตัวบางมากเรามีโอกาสโดน skill มอนฮะหนึ่งถึงสอง skill สามารถ one shot แล้วก็ตายคากลางอากาศเลยเพราะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะฮะแล้วก็ตอนเราสำรวจ map เนี่ยสำคัญมากเลยฮะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนชอบกดบินเร็วค่า stamina ของเราเนี่ยจะหมดค่อนข้างไวฮะรวมไปถึงค่า position จะหมดค่อนข้างไวด้วยตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะฮะทั้งหมดคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเพื่อนเนี่ยใครที่มีเทคนิคหรือว่ามีข้อระวังอะไรเพิ่มเติมก็ลองมาแชร์ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ล่างคลิปนี้นะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวละคร Chasca กันนะฮะเริ่มดูที่ค่าแต่สำคัญก่อนเลยค่าแรกเลยฮะก็คือค่าพลังโจมตีเนาะตัวละครตัวนี้ต้องการค่าพลังโจมตีค่อนข้างเยอะแล้วก็ชามันธาตุถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นกระสุนจะพวกผสมธาตุหนักๆฮะอย่างเช่นตัวของระเหยละลายชามันธาตุก็มีติดไว้นิดหน่อยก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันฮะแล้วก็ค่า crit rate ค่า crit damage ส่วนตัวผมเชียร์ว่า Chasca เนี่ยเติบโตเป็นค่า crit rate ด้วย flag ใหม่ก็ crit rate อีกเชียร์ว่าควรจะทำเอาไว้ที่ หกสิบ บวก สี่สิบ เนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อย พอดี ถ้าเกิดว่าใครไม่ถึงร้อยจริงๆผมเชื่อว่าต่ำๆเนี่ยก็ต้องมีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าทำได้ไม่ยากแน่นอนฮะแต่ก็ค่า crit damage อันนี้แล้วแต่ธนูของเพื่อนๆด้วยก็มีสัก สองร้อย หรือว่าราวๆสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วฮะแล้วค่า อี อาร์ ใครอยากวนทางจริงๆผมมองว่าน่าต้องราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกเลยถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสส่วนตัวผมมองว่าสัก หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆก็ถือว่ามีเพียงพอแล้วนะแล้วก็ถัดไปนะฮะเรามาดูกันที่ตัวของธนูกันบ้างแน่นอนฮะธนูดีสุดแรงสุดเลยเป็นร่างของประจำตัวแล้วผมมองว่าห่างกันค่อนข้างเยอะฮะอันดับสองครับผมทำการ test มาหลากหลายอันแล้วผมให้เป็นตัวของธนูลินนี่ให้เป็นอันดับสองเนาะอันอื่นฮะถือว่าพอใช้งานได้ตัวของเย่หรานตัวของธนูชายหรือว่าตัวของธนูสกายฮาร์ปหรือแม้กระทั่งธนูหย่อยแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพอได้แต่ว่าธนูเรนนี่ก็จะแรงกว่าอันที่ว่ามาทั้งหมดเลยเอมอสโบก็ถือว่าเบากว่าเหมือนกันส่วนตัวก็ไม่ได้เชียร์ให้ใช้ฮะจะเก็บบงเก็บ buff อะไรก็ค่อนข้างยากเลยเนาะส่วนสี่ดาวส่วนตัวฮะผมเชียร์เป็นอันนี้เลยเป็นอันใหม่อาวุธจากกาชาสำหรับใครที่มีฮะสายชาร์จยิงอันนี้ถือว่าดีมากๆส่วนใครที่มีฮะผมเชียร์ว่าเป็นของฟรีไปเลยก็ได้ฮะก็ตามภาพนี้เลยเป็นของฟรีที่ craft ได้จากเมือง Natlan อันนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันเนาะสำหรับธนูโดยสรุปก็ตามภาพเลยฮะผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วอันดับหนึ่งเนี่ยส่วนตัวผมเชียร์เป็นร่างของประจำตัว อันดับสองใครที่เสี่ยงดวงเปิดประจำตัวแล้วนะฮะแล้วก็ได้เป็นของลินนี่มาผมเชื่อว่าใช้ลินนี่เป็นอันดับสองได้เลยส่วนหลังจากนั้นเนี่ยผมมองว่าไปใช้พวกสี่ดาวได้เหมือนกันฮะใครที่ได้ตัวของขัดมาเยอะขัด อาร์ ห้า ธนูใหม่สี่ดาวอันนี้ก็สามารถใช้งานได้หรือว่าใช้เป็นตัวของธนูครับเลยก็คิดว่าใช้งานได้เหมือนกันหรือใครพอจะมีธนูอื่นๆฮะที่เป็นห้าดาวเป็นสาย crit damage ผมมองว่าก็น่าใช้เหมือนกันนะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่เซต Artifact ของตัวละคร Chasca กันบ้างเนาะซึ่งจากภาพตัวนี้ฮะส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ให้ใส่เป็นเซตตัวของเซตใหม่ Natlan ที่ได้ crit สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ชิ้นเซตนี้คิดว่าน่าจะเป็นเซตที่เหมาะที่สุดแล้วเพราะว่าทำ crit อะไรค่อนข้างง่ายแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีใส่ยำหรือว่าสี่ชิ้นอันอื่นหาว่าได้ไหมอย่างเช่นสี่ Wanderer หรือว่าสี่ Hunter เลคูฟูรีน่าก็ได้หรือว่าสี่ชิเมนาวะคิดว่าอาจจะได้เหมือนกันนะฮะหรือว่าใครที่ไม่มีสี่เซตจะไปยำยำไปเลยก็ยำตามภาพตรงนี้ก็สามารถยำได้แต่ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ให้ใส่เป็นสี่ Natlan อันใหม่ที่เป็นสาย crit จะทำ crit ร้อยได้ง่ายๆชิวๆเลยนะแล้วก็ถ้าออฟหลักช่อง Artifact นะฮะจากที่ผมลองมาส่วนตัวตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเชียร์ไปทางค่า เอ ที เค มากกว่านะฮะแล้วก็ช่องถ้วยเนี่ยยังไงเราต้องใส่เป็นค่า เอ ที เค อยู่แล้วเพราะว่าเรายิงไป damage ธาตุอื่นๆค่อนข้างเยอะเราใส่เป็นโวธาตุใดธาตุหนึ่งจะไม่ค่อยคุ้มเนาะใส่เป็นค่าพลังโจมตีไปเลยแล้วก็นาฬิกาเป็นค่าพลังโจมตีไปเลยฮะส่วนหมวกแน่นอนเป็นค่า crit rate ค่า crit damage ตามที่ขาดได้เลยฮะเชียร์ว่าควรจะเป็นหมวก crit damage ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นเซตใหม่เซตนี้นะแล้วก็ออฟรองเชียร์เลยฮะพยายามหาค่า crit rate crit damage หนักไว้ก่อนหา อี อาร์ ไว้กด ulti ให้เพียงพออันนี้ก็โอเคฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไปจ่ายลงค่าพลังโจมตีหรือว่าค่า อี เอ็ม ได้เลยนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะสำหรับแนวทางการอัพพรสวรรค์ตัวละครตัวนี้เราเน้น damage หลักฮะมาจาก damage skill ตอนเราทำการชาร์จโจมตีเนาะก็อัพฮะ skill นำเป็นอันแรกอันหลักเลยต่อมาเชียร์ว่าอัพท่าไม่ตายเพราะเอาไว้ burst ได้ค่อนข้างแรงเหมือนกันก็อัพ skill ธาตุก่อนอัพท่าไม่ตายตามมาใครเอาคุ้มสองท่านี้ถือว่าเพียงพอแล้วถ้าเกิดว่าใครอวยจะอัพ skill หนึ่งเพิ่มก็ได้แต่ผมมองว่าตรงนี้มันไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพได้เลยนะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราอยู่กันที่หัวข้อสุดท้ายกันแล้วแนวทางการจัดทีมให้กับตัวของ Chasca เนาะอย่างที่บอกไปฮะ Chasca เล่นได้หลากหลายทีมหลากหลาย combo มากขอแค่เนี่ยใส่เป็นสี่ธาตุนี้ฮะธาตุน้ำธาตุไฟไฟฟ้าหรือว่าน้ำแข็งแค่นี้ Chasca เล่นได้แล้วฮะหรือว่าตัวละครสุดท้ายเนี่ยเราใส่เป็นตัวละคร buff อย่างซีเรียนแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมีฮะตัวอย่างทีมสัก สามสี่ ทีมเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ สำหรับในส่วนทีมแรกเลยฮะผมพามาดูกันที่ทีม combo ระเหยเลยดีกว่านะ ซึ่งตรงนี้ฮะเราใช้งานเป็นตัวของ สอง ไฟ หนึ่ง น้ำ หรือจะเป็น สอง น้ำ หนึ่ง ไฟก็สามารถทำได้เป็น combo ระเหยเหมือนกันฮะ ซึ่งตรงนี้ผมเอาสารพ้องไฟเลยใส่เป็น สอง ไฟไปนะฮะ เพื่อนๆเนี่ยพยายามเลือกตัวละครที่สามารถเล่นนอกสนามได้อย่างเช่นฮะมี heal มี buff มีตัวละครแปะธาตุซับ damage นอกสนามอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถเอามาใส่ลงทีม Chasca แล้วก็บิวฮะให้ Chasca เป็นคนเล่นในสนามยิงแรงๆระเหยทีนึงก็ถือว่าขึ้นหลักแสนได้สบายๆเลยอย่างแน่นอนเนาะทีนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะหรือใครนะฮะถ้าเกิดว่าไม่อยากเล่นทีมระเหยจะเล่นเป็นทีมละลายเน้นเป็นธาตุน้ำแข็งตรงนี้ก็สามารถเล่นได้ฮะจะใส่เป็นสองน้ำแข็งหนึ่งไฟอันนี้ก็สามารถเล่นได้ซึ่งทีมนี้จะได้เป็น combo ตัวของละลายด้วยก็พยายามใส่ฮะเหมือนเดิมเลยใส่ตัวละครโล่มาตัวละคร buff เอ ที เค ตัวละคร buff damage ด้วยนั่นมาเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้และก็ยิงได้แรงมากๆแล้วหรือแม้กระทั่ง combo อื่นฮะแม้ว่าจะไม่เป็น combo ที่เพิ่ม damage ได้เยอะฮะก็ยังคงสามารถเล่นได้ง่ายเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นฮะทีม combo Overload เล่นเป็นตัวของไฟฟ้าแล้วก็ไฟเอา combo Overload ฮะมาทำ damage เพิ่มเติมด้วยตรงนี้ก็สามารถเล่นได้หรือแม้กระทั่งฮะเราเล่นเป็น combo ชาร์จไฟฟ้าใครที่ปั้น Ororon เสร็จแล้วเอา Ororon นะฮะมาลงในทีมนี้ buff ตัวของ Chasca ได้อีกฮะแล้วก็ยิงเป็นกระสุนไฟฟ้ายิงเป็นกระสุนน้ำแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงฮะหรือแม้กระทั่งฮะใครที่อยากเล่นเป็นทีมสายแช่ยิงแช่ยิงชิวๆมอนแช่แข็งตลอดแบบนี้ก็เล่นเป็นทีมสายแช่แข็งสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันหรือเพื่อนคนไหนฮะอยากจะเล่นทีม rainbow สามธาตุไปเลยใส่เป็นไฟธาตุหนึ่งใส่เป็นน้ำธาตุหนึ่งใส่เป็นน้ำแข็งธาตุหนึ่งอะไรแบบนี้สามธาตุก็คงสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งฮะใครใส่แค่สองตัวอย่างเช่นฮะใส่ตัวของฟูริน่าตัวหนึ่งใส่เบนเน็ตตัวหนึ่งอีกตัวนึงเนี่ยเราใช้งานฮะเป็นตัวละคร buff โหดๆอย่างตัวของซีโรเนนก็สามารถเอา buff ได้แล้วก็ยิงได้แรงมากๆเช่นเดียวกันฮะเอาว่าทีมของ Chasca เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากหลักแล้วเนี่ยเราควรจะใส่ฮะตัวละครธาตุที่เกี่ยวข้องตรงตามเงื่อนไขเนี่ยอย่างน้อยสองตัวใครใส่สามตัวได้จะดีฮะกระสุนจะมียิงเยอะมากๆแล้ว damage จะเยอะฮะพยายามเลือกตัวละครไปพวกตัวละคร buff ตัวละคร heal ตัวละครที่สามารถทำ damage นอกสนามได้ก็จะเหมาะกับตัวของ Chasca แล้วนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์รีวิว test ตัวละคร Chasca ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ ส่วนตัวผมมองว่า Chasca เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจมาก คือเป็นตัว damage ลม แต่ว่าทำ damage ได้หลากหลายธาตุฮะถ้าเกิดเราใส่เป็นกระสุนไฟก็เป็น damage ไฟ ใส่เป็นน้ำก็เป็น damage ธาตุน้ำและก็เล่นได้หลายๆ combo ด้วยทั้งระเหยละลาย overload ชาร์จไฟฟ้าแช่แข็ง ก็คือสามารถเล่นได้หมดเลย ใครที่ชอบฮะตัวละคร DPS ที่มีความหลากหลายประมาณนี้ Chasca ถือว่าค่อนข้างแนะนำโดยเฉพาะ ใครที่ชอบ gameplay ในการบินท่องโลกในการฟาร์มแบบนี้ Chasca ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ฮะโดยเฉพาะในเมือง Natlan ด้วยใครกำลังกังวลเรื่องตัวของ damage อยู่ Chasca เนี่ย damage ถือว่าเพียงพอแบกได้สบายๆ damage ถือว่าเยอะมากๆเช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อวยตัวละครตรงนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวละคร damage อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละคร damage เราจะมีการเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถข้ามตัวละครตัวนี้ได้เลยสำหรับใครที่รอตัวของเทพไฟอยู่คิดว่า patch หน้าน่าจะมาแน่ๆอยู่แล้วนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อไปสุดท้ายเช่นเคยนะฮะขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครอยากจะไปเติมเปิดหาตัวของ Chasca ตัวของ Ororon หรือว่าเติมรอเทพไฟนะฮะก็สามารถไปเติมร้อยเลยปลอดภัยเติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ใครกำลังมองหาร้านรหัสดงโรก็มีร้านปากิจกิโลนะฮะเปิดใครอยากจะหา ไอ ดี มาสุ่มกาชาเองมันๆแก้คันมือไปก่อนก็ไปจัดไปซื้อกันได้ที่ร้านปากิจดีโลเลยนะฮะใครสนใจก็รายละเอียดด้านล่างคลิปนี้แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็สุดท้ายเช่นเคยเลยขอฝากเพื่อนเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย